อีกครั้งหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมรถไฟชนรถและมีผู้เสียชีวิตนี่ห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้เองนะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงบริเวณตำบลห้วยโรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับเป็นจุดตัดรถไฟ และรถไฟพุ่งชนรถเก๋งเนี่ยสภาพรถเก๋งพังยับเยินแบบนี้ ด้วยความเคารพนะครับคุณผู้ชม มีผู้เสียชีวิตกระเด็นออกมานอกตัวรถอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีท่านหนึ่ง อีกสองคนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในตัวรถอายุ สามสิบเก้า กับ สามสิบสาม ชื่อคุณธีรยุทธ์และคุณบัณฑิต เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างเนี่ย นานกว่า สามสิบ นาทีจนสามารถนำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลได้ จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟโครงการรถไฟทางคู่นะครับ ซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดตัดทางรถไฟกับถนน รถไฟด่วนพิเศษขบวนที่ สามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานีครับ พุ่งชนรถเก๋งตัวรถไฟเนี่ยไม่เสียหายเลย แต่รถเก๋งสภาพเป็นแบบนี้
อืม
สอบถามเบื้องต้นทำให้ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นพนักงานของโรงงานซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ ห้า กิโลเมตร ขับรถไปรับประทานอาหารนอกพื้นที่ ขากลับเนี่ยใช้เส้นทางลัดครับซึ่งตรงเส้นทางลัดนี้มีจุดตัดทางรถไฟ
ค่ะ
แล้วก็ขับขึ้นไปบนทางรถไฟคงจะไม่ได้ยินเสียงหวูดและไม่เห็นตัวรถไฟครับ ถูกพุ่งชน
อืม
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ วันก่อนก็เพิ่งจะเกิดเหตุใหญ่ไปจุดตัดทางรถไฟซึ่งจุดนั้นเป็นทางลักผ่านนี่ก็อีกครั้งหนึ่งฮะ และนี่เป็นผู้เสียชีวิตด้วยเป็นผู้หญิง คุณทิติชยาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกระเด็นออกมานอกตัวรถ
ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
อืมคือการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่ามีจุดที่เป็นลักษณะทางลักผ่านเนี่ยหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดนะคะทั่วประเทศ ยังไม่ทันได้ดำเนินการให้ครบถ้วน คือจริงๆทางรฟท.เนี่ยบอกว่าพอเกิดเหตุที่ฉะเชิงเทราที่เสียชีวิตหมู่เป็นโศกนาฏกรรมเนี่ยก็จะถือโอกาสนี้สะสางซะเลยเรื่องนี้ แต่เนี่ยค่ะ ล่าสุดก็มาเกิดเหตุนี้ขึ้นนะคะ